สัปดาห์หน้านะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะมีการเปิดตัวก็คือการสนับสนุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับที่เรียกว่า Creative Economy นะครับรัฐบาลจะมีการกำหนดเป้าหมายและมาตรการชัดเจนครับจะมีการประชุมเชิงปฏิบัติการในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ Creative Economy เนี่ยจะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของอุตสาหกรรมบันเทิงนะครับไปจนถึงเรื่องของการนำเอา วัฒนธรรมนะครับหรือประเพณีประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ย มาใช้ในการเพิ่มมูลค่าหรือคุณค่าที่นำไปสู่การผลิตสินค้าและบริการแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยครับในการปรับปรุงแบบนะครับหรือก็ทำเป็นยี่ห้อให้กับสินค้าและบริการที่เพิ่มมูลค่ามากขึ้น
อ่า
นะครับอันนี้
เรามาดูกันก็คุณอภิสิทธิ์บอกว่าจะประชุม Creative Economy
ครับ
หรือเป็นคล้ายๆเป็นเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์
นะฮะ
อันนี้ไม่รู้เป็นดัดแปลงต่อยอดมาจากของเดิมเยอะหรือเปล่าดร
ครับก็คงจะเป็นเรื่องของนโยบายสมัยพรรคไทยรักไทยหรือพลังประชาชนดำเนินงานมา
ครับ
แต่นโยบายเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ยากเพราะว่าหลายโครงการที่เอาปัญญามาแลกเงินเนี่ยมันก็เกิดการคอร์รัปชันโกงกันเยอะฉะนั้นในลักษณะของโครงการตรงนี้ที่จะให้เกิดมูลค่าในผลิตผลทางการเกษตรที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราจำเป็นที่จะต้องเร่งดำเนินการ
อืม
แต่ว่ารัฐบาลพิสิทธิ์เพิ่งมานั่งคิดตรงนี้แล้วไม่ทราบว่าความต่อเนื่องในการที่จะใช้เทคโนโลยีในการผลิตเรื่องผลิตภัณฑ์ทางเกษตรเนี่ย
ครับ
จะสนองต่อประชาชนมากน้อยแค่ไหน
มันอาจจะช้าไป
อาช้าไป
นะฮะเพราะว่าทำงานมาหลายเดือนนะแปดเดือนแล้วนะฮะ
ครับ
ก็มาคิดตอนนี้อาจจะช้าไปโดยเฉพาะเขาบอกว่าเอาโรงงานอุตสาหกรรมเอาอุตสาหกรรมธรรมดาให้ได้ก่อนนะฮะ
ก็ผมคิดว่ามันเหลือประมาณไม่เกินแปดเดือน
ครับ
<laughs> บริหารน่าจะทำได้แล้ว
มันมันจะไปแล้วนะฮะเศรษฐกิจทั้งโรงงานนะทำรถยนต์ประกอบรถยนต์
ครับ ครับ
โอ้โหนี่เขาโวยกันแบบสุดๆเลย
เขาตกงานเยอะเนี่ยฮะ
ก็ตกงานเยอะฮะ
ครับ
จำนวนหลายแสนคน
ครับ
ฮะตรงนี้เขาบอกว่าเอาเอาอุตสาหกรรมธรรมดาก่อนได้ไหม
ครับ
ก่อนที่จะเป็นอุตสาหกรรมแบบ ครีเอทีฟแบบสร้างสรรค์เนี่ยเอาธรรมดาก่อนได้ไหมอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
วันนี้มีการพูดถึงเรื่องคลิปกันเยอะ
ครับ
นะมามองเรื่องของเทคโนโลยีการตัดต่อคุณอภิสิทธิ์พูดไว้ท่อนหนึ่งน่าสนใจลองไปชมกันดู
มือถือมันก็มีขีดความสามารถเยอะนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรที่กำลังฮิตกันอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ทำได้หมดนะครับ
ฮะ
อันที่หนึ่งคือมือถือเนี่ยสามารถอัดเสียงได้มีความคมชัดมาก
ครับ
นะครับบางทีเราไปอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับเราคุยกันอยู่เนี่ยผมก็แอบอัดเสียงคุณหนุ่ยนะ
ฮะ
นะฮะสมมติคุณหนุ่ยกำลังนินทาใครอยู่ผมก็แอบอัดไป
ครับ
แล้วไปให้คนอื่นฟังโอ้โหอันเนี้ยเสร็จละ
คืออัดเสียงผมไม่เท่าไหร่อัดเสียงท่านนายกนี่
แล้วก็ และอันเนี้ยอันเนี้ยก็เลยเป็นจุดที่ทำให้คนบอกว่าตอนคลิปออกมาเนี่ยนะฮะก็มี
ครับ
ฮะ
ความพยายามพูดว่าเนี่ยไปแอบ มาเป็นการไปแอบอัด
อันนี้ผมสั้นหน่อย
ครับ
นะเพราะว่าจริงๆแล้วใครๆก็รู้
ครับ
ว่าตอนนี้มือถือเนี่ยมันอัดเสียงได้
อ่า
นะดรฮะ
ครับ
ฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือบอกว่า หลายๆประชุมผมว่าเที่ยวหน้านี่เข็ดแล้วนะคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ครับ
ใครจะเข้าห้องประชุมเนี่ยให้ถอดหมดเลย
อ่า ก็กลัวดักฟัง
อ่ากลัวดักฟัง
วันนี้ผมนั่งฟังเหมือนกันตอนเช้าเอ๊ะวันนี้มาทำพิธีการตัดต่อพันธุกรรมอะไรกัน
ครับ เออ
อ่าแล้วก็มีกวนเด็กไฮเทคมาร่วมด้วย
โอ้ก็เด็กไฮเทคนี่ครั้งแรกนี่เปิดเปิดประเด็นมาผิดเลยครับ
อ่า ครับ
นะฮะ ซี จี ขึ้นเลยว่า พิธีกรที่สัมภาษณ์ผู้ดำเนินรายการที่สัมภาษณ์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเป็นคุณสุวิทย์สุทธิประภาปรากฏว่าไม่ใช่
เออ
น้องคนนี้ชื่อน้องหนุ่ย พงสุขมาจาก Nation Channel
ก็
เป็นเขาเด็กเด็กเขาเรียกกวนอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจกวนไอที
ครับ
นะฮะเปิดตัวหน่อยเขาทำท่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
อีกคนอาจารย์อาจารย์เปิดตัวหน่อยอาจารย์ทำท่าอย่างนี้นะ
ครับ
ผมตายหาแล้วอาจารย์มีอย่างนี้ตายเด็กก็ไม่แย่เลยเนี่ย
ก็วันนี้ท่านนายกพูดกับผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่องก็ต้องมาคุยกับเด็กแทน <laughs> เลยตั้งกวนเด็กไฮเทคขึ้นมาเนี่ย
เป็น อ่าเป็นเด็กกวนไฮเทคก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็เอาเรื่องของไอทีมาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นยังไง
อ่า ครับ
เดี๋ยวช่วงช่วงที่สามนะดรนะ
ครับ
ดรสิงห์ทองเรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง เราจะมาโชว์เรื่องของความไฮเทคเหมือนกัน
ครับ
ว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลโกหกอะไร ไอ ซี ที โกหกอะไรบ้าง แล้วที่สำคัญ สิ่งที่น้องสี่คนพิธีกรวันนี้ไม่รู้นี่คือเรื่องอะไร
ครับ
เราจะเอามาบอกแล้วเรามีคลิปเสียง อย่าพลาดนะฮะช่วงที่สามเรามีคลิปเสียงที่หลายคนยังไม่ได้ยิน จะมาเปิดด้วย ปิดเบรกสักครู่พบกันช่วงหน้าครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ หนังสือบันทึกลับสงกรานต์เลือดก็บ่งบอกถึงเรื่องของ การ ต่อสู้ของคนเสื้อแดงของคนรักประชาธิปไตย
ครับ
นะครับในช่วงสงสงกรานต์เลือดซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องคลิปที่เราจะพูดวันนี้ด้วย
ครับ
นะเพราะว่าหลายเรื่องมีการจัดฉากอะไรนะฮะแล้วก็เมื่อกี้สักครู่นี้ก็เป็นเรื่องของจานดาวเทียมใครสนใจก็ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ห้า เจ็ดนะฮะศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ห้า เจ็ดของ New Lesta ครับ อ่ะมาช่วงที่สองตอนนี้คุณจิรายุอยู่ในสายเราพูดคุยกับคุณจิรายุสวัสดีครับคุณจิรายุครับ
สวัสดีครับคุณสิงห์ทองสวัสดีครับคุณจุติพงศ์สวัสดีท่านผู้ชมด้วยวันนี้
โอ้จอจอขึ้นนี่เหมือนกำลังแถลงข่าวอยู่นะฮะ
นะ ที่ไหนนะ
<laughs> จอขึ้นก็เอาภาพคุณจิรายุขึ้นเนี่ยเหมือน
อ๋อเหรอฮะอย่างนี้โทษทีโทษทีท่านผู้ชมนะครับที่ไม่ได้ไปรู้ทันอภิสิทธิ์ด้วยนะครับก็เนื่องจากเดิมนั้นจะมีการชุมนุมแล้วก็พอดีผมก็เลยรับปากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่
กำลังแถลงข่าว ครับ
นะครับว่าจะขึ้นมาทำงานบางอย่างที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ยังยังอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม
อ่าเชิญเลยครับ
อากาศดีแล้วก็ไปดูหมีแพนด้ามา
เห็นบอก เอาไปดูแล้วนะ
ปรากฏว่าไม่เห็นฮะ
<laughs>
หมีเขาถูกจับไปอยู่ในห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง
เอาละครับ
ให้ดูแต่กล้องวงจรปิดแต่ดูแล้วหมีหน้าฮักเลยครับ
น่าฮักมากเลยนะ
ครับผม
ครับ
อ้าวอ้าวอ้าวเมื่อเช้าดู
<laughs> อ้าววันนี้เห็น
ดูดูคุณอภิสิทธิ์จัดรายการอยู่เหมือนกันครับ
ช่วง อ่าช่วงเช้าเห็นว่ามอนิเตอร์ด้วย
ก็ถึงขนาดผมซื้อทีวีเครื่องเล็กอ่ะนะครับแล้วก็ติดตัวไปขับรถไปก็ดูไปก็อย่างนี้ครับสรุป
ครับ
สองสาม ประเด็นหลักๆ
ครับ
ท่านผู้ชมก็คงจะพอติดตามหรือไม่ก็ว่ากันไปนะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าเมื่อเช้านี้นายกรัฐมนตรีเนี่ย ใช้เวลา ในเรื่องของฤาษีแปลงสารเนี่ยนะฮะ
ครับ
กับทีมแบไตไฮเทคที่มีน้องๆสี่คนน้องหนุ่ยที่เป็นแกนนำของเขาเนี่ยนะ
อ่าแบไตไฮเทค ครับ
มากเกินไป
สี่สิบ
จริงๆแล้วนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นผู้นำประเทศเนี่ยน่าจะเข้าไปช่วย
ฮะ
แก้ไขในเรื่องของปัญหาปากท้องประชาชนเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
นะฮะนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์พูดเรื่องของน้ำมันนิดเดียว
อืม
เรื่องของไข้หวัดนกไข้หวัดสองพันเก้าขออภัยครับนิดเดียว
หวัดหมูหวัดหมู
นะฮะ
อ่า
และก็คุณจุติพงศ์ผมว่าเสียงของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
หนึ่งเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพอเราจัดรายการเนี่ยทีมเบื้องหลังเขาเริ่มพัฒนาขึ้นนะเขาจัดฉากดีนะ
นี่คุณจิรายุ
เรียกว่าจัดฮะ
ผมมีเพื่อนอยู่ในกรมประชาสัมพันธ์เขาบอกว่าเขามอนิเตอร์รายการเราทุกอาทิตย์นะครับ
ว่า ว่า ก็ก็สมควรจะให้ด่าแหละครับก็ทำงานกันอย่างนั้นเอาฉากนายกไปนั่งหลังไอ้โต๊ะอะไรคล้ายๆโลงอยู่ตอนนึงผมดูแล้วผมหัวเราะกลิ้งเลยอ่ะ
ครับ อ่า
อ่าก็ถือว่าดีนะก็ชื่นชมชื่นชมก็พัฒนาขึ้นมาหน่อยนะฮะหลังจากทนดูมาหลายเดือนแปดเดือนวันนี้เซ็งเป็ดกลับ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 นะฮะ
ครับ
ก็อยากจะเซ็งเป็ดต่อไป
ครับ ครับ
เรื่องที่ผมมอนิเตอร์เมื่อเช้านี้นะครับเรื่องของพรบ ยี่สิบเก้าถึงหนึ่งกันยาเรื่องของนายกรัฐมนตรีครับมีอำนาจครับจะสั่งการยกเลิกหรือไม่ยกเลิกก็เรื่องของท่าน
ครับ
แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าพยายามอย่าเบี่ยงเบนประเด็นเราตั้งข้อสังเกตว่าอภิสิทธิ์นั้นพยายามจะบอกประชาชนว่าเออไอ้พวกนี้น่ารำคาญ
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าอีตอนที่ตัวเองเป็นฝ่ายค้านมีพันธมิตรมานั้นมันน่ารำคาญไหม
อ๋อ
นะอ่าอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
ประเด็นที่สองการสลายการชุมนุมดูจากข่าวแล้วเนี่ยท่านผู้ชมคงจะเห็นข่าวจากฟรีทีวีเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ารอบทำเนียบรัฐบาลนั้นตำรวจน้อยกว่าทหาร
ครับ อ๋อ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ครับ
แล้วผมก็มองต่อไปว่าแสดงว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณผมตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีน้ำยาหรืออย่างไร
อ๋อ
อภิสิทธิ์จึงไม่ไว้วางใจ
ครับ
อ่าในนามของฝ่ายค้านผมมองอย่างนี้นะครับ
ครับ
ประเด็นต่อมาเรื่องของคลิปเสียง คือผมเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยนะครับว่าเป็นเสียงอภิสิทธิ์ชัวร์ป้าบนิ่ม
ครับ
นะใช้คำนี้เลย
แต่ ผมยังไม่เชื่อนะฮะ
ส่วนการ อะไรนะฮะ
ผมยังไม่เชื่อเพราะว่าผมจะจะจะเปิดอีก
เอาอีกแล้วคุณจะเปิดไอ้คลิปผมที่ผมได้มาใช่ไหม
<laughs> อ่าเดี๋ยวมีช่วงสาม ช่วงสามมีช่วงสามมี
โอ้น่ากลัวน่ากลัว
อ่าโอเค
แต่ว่าอันนั้นผมเชื่อว่าเป็นคลิปที่ไม่ได้มีการตัดต่อ
ครับ
อ่าต่อนะฮะเรื่องของคลิปเนี่ยนะครับคลิปที่บอกว่าเป็นเสียงอภิสิทธิ์ผมฟังครั้งแรกผมยืนยันชัดเจนครับว่าเป็นเสียงนายกอภิสิทธิ์พูด
อ่า ครับ
ส่วนจะตัดต่อหรือไม่ต้องให้หมอพรทิพย์ผ่าดู อ่ะเพราะว่าหมอพรทิพย์ก็ไปผ่ามาสองสามวันนี้นะ
<laughs> มันต้องเละ อ่ามันต้องเละแล้วนะฮะถึงจะให้คุณหมอผ่า
อ่า ส่วนพูดไปแล้วใครจะได้ประโยชน์ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ท่านผู้ชมครับหนึ่ง เวลายุทธศาสตร์ทางด้านของการรบเนี่ยนะครับทหารก็บอกว่าใครที่เป็นคนปล่อยข่าวมาย่อมหวังผลทางด้านข่าวผมบอกว่าคลิปนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยใครได้ประโยชน์
อืม ใครได้ฮะ
เสื้อแดงได้ไหมอ่า
อืม
ผมบอกว่าเสื้อแดงอาจจะได้แรงเกลียดชังเพิ่มเติมขึ้นมาอีกมิลลิกรัมถ้านับได้นะฮะความเกลียดชังมันนับเป็นจุดทศนิยมไม่ได้
ครับ ฮะ
มันก็คงเกลียดเหมือนเดิมแหละถ้าไม่ชอบอภิสิทธิ์เนี่ยก็คงจะเกลียดขี้หน้าเหมือนเดิม
ฮะ ฮะ
แต่ว่าในส่วนของมือที่สามที่ชอบพูดกันนักกันหนาเนี่ยนะฮะ
อ่า
โอ้โยงใยกันไปถึง